สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับวันนี้จะพามาดูพ่วงแบบเบาะนั่งนะครับผม จะมาดูระยะ ว่าผมทำระยะเท่าไหร่นะครับ เผื่อ พี่ๆน้องๆทุกคนอยากจะไปทำขายหรือไปทำใช้งานเองก็ได้นะครับผมมาสร้างรายได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เข้าด้านหน้านะครับผมโครงสร้างจะมองดูง่ายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นประตูด้านหน้านะครับสามารถปิดเปิดได้ตัวนี้ก็ทำเป็นโซ่ล็อกอ่า พอปิดก็บางคนก็จะมีทำเป็นกรตรงนี้ก็ได้ครับทำเป็นกรล็อกนะครับผม มามาวัดกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ขึ้นขึ้นขึ้นโครงตัวล่างก่อน โครงตัวล่างนี่จะใช้เป็นหกหุ่นเลยนะครับผม แต่ตัวนี้รถผมจะใช้อยู่ที่ เก้าสิบห้านะครับ เก้าสิบห้า ความยาวก็ ร้อยสิบห้านะครับร้อยสิบห้าครับผม สูงกว่ามาตรฐานไปเลยครับผม สูงสี่สิบนะครับ นะครับ ส่วนตัวไอ้ตัวด้านหน้าผมจะทำเป็นโค้งๆหน่อยครับให้เป็นเป็นโค้งรับมุมหน่อยนะครับ ตัวเบาะหลังนี่ก็จะเอายาวหน่อยนะครับเอาสักสามสิบสองนะสามสิบสามนะครับผมเพราะว่าผมจะนั่งเต็มทั้งหน่อย ช่วงส่วนไอ้ตัวช่วงซุ้มล้อนะครับ จะเล็กหน่อยนะครับผมจะเอาเป็นยี่สิบห้าด้านในนะครับผม ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวความสูงของเบาะก็ อยู่อยู่ที่สามสิบนะครับ เวลาพิงไอตัวพนักพิงนะครับผม นะครับประมาณนี้ครับ ซุ้มซุ้มล้อที่ใส่สวิงอาร์มนะครับผมที่เราจะยึดน็อตเดี๋ยวเราจะมีเหล็กแบนมาเสริมตรงนี้อีกนะครับ นะก็อยู่ประมาณนี้ครับยี่สิบห้าเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับผมด้านหลัง ส่วนตัวด้านในนะครับผมด้านในตัวพ่วงพื้นที่ใช้งานก็หกสิบห้านะครับ หกสิบห้าโอเคหกสิบห้า หกสิบห้าพื้นที่ใช้สอยด้านในหกสิบห้านะครับตัวซุ้มล้อยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าด้านในโอเคครับ ส่วนไอ้ตัวพนักพิงเนี่ย ผมจะใส่เหล็กแบนตรงนี้อีกนะครับ มาท้ายสองฝั่งเผื่อเราได้ยึดยึดตรงเบาะนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับโครงสร้างตัวนี้ เหล็กหกหุ่นจะใช้อยู่ที่สองเส้นนะครับผมใช้ฐานมันแล้วก็ตัวรับตรงนี้ครับ ส่วนตัวสี่หุ่นก็อยู่ที่สี่เส้นนะครับผม ก็เหล็กก็จะอยู่ที่ประมาณหกเส้นกว่าๆครับเจ็ดเส้นนะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีหลังคานะครับ เราต้องใส่ซุ้มล้อก่อนพอใส่ซุ้มล้อเสร็จปุ๊บเชื่อมหูบูท เชื่อมโช้คเสร็จแล้วก็ค่อยมาแปะแผ่นทึบแปะแผ่นนะครับผม ตอนนี้นะครับสวยงามนะครับผมโครงสร้างเหล็กประปา ค่าเหลืองนะครับผม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ